โอ้เหรอโอ้โกงเลย
โอ้การเล่นมุกไม่ได้ดูเหรอสวัสดีครับอีกครั้งหนึ่งครับ
โอ้ ครับ
สวัสดี 4 ทุ่มกว่า
พี่เล่นไปเมื่อสองอาทิตย์ที่แล้ว
ๆโอ้นี่โดนจริง
อะไร โอ้นี่โดนจริงนะ
นะ
ฮะวันนี้
ครับ
สี่ทุ่มกว่าที่นี่นะครับแต่ถ้าดูย้อนที่เว็บไซต์ของเรานะครับ
ครับ
www.sportvillage.tv ก็จะดูได้ทุกเวลาตลอด 24 ชั่วโมงว่าคุณจะอยู่ที่ไหนในโลก
ครับ เมื่อกี้นี้โทรไปหาเพื่อนที่พัทลุงละ
เหรอ
บอกให้เปิดดูหน่อย เพื่อนบอก
โอ้มีเพื่อนอยู่พัทลุงเนี่ยเหรอ
เพื่อนเขาเดินเป็นเซลล์
อ๋อทรนงป่ะ
อยู่ทุกจังหวัดเลยนะ
คุณทรนงเหรอ
ทะลุสีเชื่อไม่ใช่ฮะ
ทรนงเป็นไงบ้าง
เขาดูเขาบอกว่าโอ้โหดีมากเลยอ่ะ เปิดมาหลายจังหวัดแล้ว
ยังไม่เจอเลย
ยังไม่เคยมี
มันต้องจูนนะ
ต้องจูน
แล้ว
ไม่จูนมันจะมีได้ไง
ใช่คุณทรนงเป็นไงบ้าง
ทรน
รอดยัง
งหนังเริ่มทำเงินแล้วนะ
เหรอ
ผ่านหลัก 2,000 แล้ว
ไม่ แกหนังออกแล้วอะ หนังแกโอ้
แกมีภาค2แล้วแกเตรียมแล้ว
มี โอ้ มันเหมือนเรื่องอะไร A Day After Tomorrow อ่ะ
เหมือนกันเลย
เหมือน
เขาฝรั่งลอกเรา
อ่ะโอ้โหฝรั่งฉายไป7 ปีไม่เป็นไรให้กำลังใจหนังไทย
ดีมาก
นะแล้วคนเหล็กเป็นไงคนเหล็ก
คนเหล็กภาค4อ่ะ
ไปดูแล้วเป็นไง
โอ้โหนึกว่าทรานส์ฟอร์เมอร์
เหรอ
ไอ้หุ่นยนต์ก็โง่เหลือเกินนะ ยิงคนอื่นนะระเบิดหมดเลยแต่รถพระเอกไม่ยิงปล่อยมอเตอร์ไซค์วิ่งไล่ตาม
เอ้า โอ้โหสุดยอด
โอ้ผมดูแล้ว มันแบบ ซ้ำๆอ่ะ
ดังในนี้มันซ้ำหมดแล้ว
ไม่รู้จะพลิกแนวไปไหนนะฮะก็ต้องท้าชนภาค2
เอา
ไม่ซ้ำ
แต่ว่าเดี๋ยวในวันจันทร์นี้
อะไร
เราสองคนเหมือนเดิมหมายแล้ว
นะฮะ อะไรครับ
เล่นหนังคู่กัน
The winner is blue อะไรฮะ
เขาตอบรับมาแล้ว
รับก่อนนะเงิน
เอาต้องเอาตังก่อนแล้วก็ดูบท
เด้อ
ถ้าบทไม่ดีเอาตังกลับไม่เล่น เดี๋ยวหนังเราจะออกฉายน้องชามเป็นนางเอก
ชื่อเรื่องอะไรครับ
ไม่รู้
เอาเหรอ
เขาติดตาม
วันจันทร์ใช่ไหมแล้วทำไมเขาไม่โทรหาเราฮะ
เราจะไปถ่ายหนังกัน เรามีเอเย่น โอ้
พุ่งเหลือเกิน
เอเย่นชื่อหนูนา
เลย
ละเทอะที่สุดฮะ
เอา
โอ้
อะ
ผมว่าต้องมีอมไหมบ้างอะ
แกก็อยากจะเข้ามา
แง่ แกชอบพี่นะแกบอกแล้ว
ออกด้วยไง เหรอ
แกชอบพี่
แต่แกคงไม่ได้เห็นขาอ่อนเพชรแล้วล่ะ
โอ้ก็แน่นอนครับ แกโอ้แกนี่เหี่ยวเหี่ยวเลยพี่ หนูนาแกชอบดูย้อนหลังเลยนะ
ฮะ เหรอ
เล่นเน็ตเป็นแล้วเมื่อวาน เจ๊หนูนา
แล้วแก มีมิ้วสี่เป้านะ
คนบ้าเลยพุ่ง
พุ่ง
ยื่นออกมาอ้าวกะทิอร่อยดีเป็นไงมั่งคุณปีเตอร์
ครับ อร่อยดีทั่วไทยอร่อยไกลทั่วโลกคุณปีเตอร์จะส่ง
ครับผม
คนไปกวางเจาหางโจว
ครับเสี่ยงให้
25 ถึง 28เนี่ยกรกฎาเนี่ย
ครับผม 20 คนด้วยกัน
ไม่40
เหรอโอ้โหนี่ทัวร์ตอนนี้จะ100 คนแล้วนะ
แต่ว่าไปฟรีนะไปฟรี10
เอา สวยเลยนะก็
อะไรดี
สนับสนุนโดยนะครับรายการของเราครับกะทิอร่อยดีครับอร่อยดีทั่วไทยอร่อยไกลทั่วโลก
ครับ ครับ
นะครับโดยคุณศักดิ์ชัยวงศ์มาลาสิทธิ์นะฮะ
ฮะ
M150 ไม่มีลิมิตชีวิตเกินร้อยนะครับโดยคุณธนาชัยประสิทธิ์
ครับ
นะครับแล้วก็เครื่องดื่มสิงห์นะครับ คุณภาพคนคุณภาพสังคมโดยคุณรังสฤษดิ์ลักษิตานนท์
ครับ แล้วสิงห์เนี่ยก็ขออภัย
ฮะ
M150 วันที่17 นะคุณปีต้องไปให้ได้
วันที่ 17 โอ้แล้ววันนี้อำกันใหญ่เลยนะ
เรื่องอะไรล่ะครับ
ว่าแบบผมไปผิดวันอะ
ผมไม่รู้เรื่องเลย
โอ้โหพี่ตัวยุ <laughs> ผมไปหาพี่ต๋อง
เหรอ
ใช่นะไปดูเรื่องคิว
อ๋อ
ที่ TBC มันตรงข้ามโอสถสภา
คือวันที่17ไปโอสถสภานะ
ฮะ
แล้วเสร็จแล้วบ๊อบเข้ากกทนะ
มีอะไรฮะ
ไปหาพลโทรุดหน่อย
เขาก็ถามอีกแล้ว
เราอยากรู้จัก
เขาต้องมารู้จักผม
เหรอโอ้โห
นี่แสดงว่าพลโทรุตเนี่ยเข้างานหลังบ่ายนะ
ฮะ นะ
เพราะกกท.เขาเปิดทีวีกีฬาผมอ่านอยู่
โอ้แกไม่เคยดู
เนาะ
นะ
ชีวิตแก
กกทยังดูไม่ได้เลย
ต้องไปเอา ห้องวิกหนุ่มมีเลย
เนาะ
จอโอ้โหใหญ่เลย
บิ๊กหนุ่มเปิดดูเลยเรื่องเล่าเช้านี้
อะไร อ๋อ ต้องมาดู
ครับ 30จะแจ๋ว
ที่โอ้โหแล้ว30แถวนี้
เอา
นะที่กระทรวงก็เปิดนะ
ฮะ อ๋อกระทรวงสาธารณสุขเหรอ
ใช่กระทรวงกีฬาเปิดช่องอื่น พอแล้ว
ดีมาก
เดี๋ยววันพุธหน้านะครับทางด้านของ M150 จะสนับสนุน2สมาคมสำคัญของประเทศไทย
อะไรบ้างครับสมาคมผู้สื่อข่าวกีฬา
ก็คือ ใช่
ประเทศไทย
<laughs> สมาคมนี่เลยมวยสากลสมัครเล่น
ฮะ อุ๊ยเหรอ
จะอุ้ยทำไมก็เป็นคณะกรรมการอยู่
เหรอ
แล้วก็สมาคมกีฬาบิลเลียดรอไปก่อนเขาให้เรายกน้ำหนักก่อน
อ๋ออุ้ยแม่บิลเลียดนี่ก็น่าได้นะ เพราะว่าเสนันเนี่ยเขาเสนอให้
ครับ
บิลเลียดเนี่ยได้เงินรางวัลอัดฉีดเท่ากับกีฬาที่มีในโอลิมปิกเกม
เยี่ยมนะ
แต่ พลตรีสนั่นเบรกหัวทิ่มเลย
ทำไมครับ
เอ้าถ้าเอามา5กีฬาอย่างเงี้ย เดี๋ยวกีฬาอื่นเขาบอกเอ๊ะ
ตัวเขาก็มีโอกาสกันนะ
อะไรยังไง มันก็ต้องไปศึกษาให้มันชัดเจนก็ดีแล้วล่ะครับผม
ใช่ ต้องชัดเจนกว่านี้นะครับเอาละครับไปดูช่วงแรกของเราในวันนี้นะครับมีเรื่องราวมาฝากมากมายในช่วงของ Sport Report ครับโดยกะทิอร่อยดีครับ
ครับ ครับผม
สนับสนุนโดย
กะทิอร่อยดีอร่อยดีทั่วไทยอร่อยไทยทั่วโลก
ในวันสองวันที่ผ่านมาครับสถิติโลกของวงการฟุตบอลเกิดขึ้นแล้ว
ครับ
ใหม่อีกครั้งหนึ่ง
โอ้
โดยกาก้าน้องคู่แฝดพี่
ก็ตอนนี้ก็ ไม่ค่อยนั่นละหน้าแก
ไม่ค่อยได้ติดต่อกัน
สิวขึ้นหน้าแกสิวขึ้นเลยแตกต่างกัน
เหรอ ของพี่ใสขึ้น
พี่หน้าตาคมดีหน้าเย็นเย็น
<laughs> ครับ เหรอ
ทาแป้งเย็น
ปะแป้งเย็นมาครับขนาดนั้นนะฮะกาก้าย้ายไปแล้วนะครับเป็นสถิติโลกใหม่นะครับโดยที่
<laughs> ครับ
ค่าตัวเนี่ยเขาพูดกันหลายมุมนะฮะถ้าเป็นปอนด์เนี่ยก็คือ54ถึง58ไม่เกิน60แน่นอน
ก็ยังไม่ทำลายใช่ไหม
นะฮะ ทำลายฮะเพราะว่าซีดานของเดิมเนี่ย 47.5 นะครับ
ทำลาย อ๋อ
แต่ว่าก็บางคน
ครับ
ก็เป็นแหล่งที่แต่ผมมองว่าเป็นแหล่งข่าวจากฝรั่งเศสนะฮะที่มองว่า
ครับ
ซีดานเนี่ยยังเป็นสถิติโลกอยู่โดยยันว่าเงินตอนนั้นเป็นเงินยูโร
อ๋อคิดเงินยูโร
ใช่75อ้าวก็แล้วแต่
ทำไมอังกฤษมันไม่เปลี่ยนเป็นยูโรสักทีฮะ
แกก็วุ่นวายเหลือเกินนะฮะแกใช้เงินพาวอย่างเดียวเลยนะฮะ แต่ดี50 บาทเองตอนนี้น่าไปมาก
ครับ ก็กาก้าก็จบไป
ครับ
ส่วนลูกหลินหุยไป
โอ้โห
ครบ 2 สัปดาห์แล้วนะ
ช่วงเหรอ ครบแล้วเหรอ หมีหูดำแล้วตอนนี้
โอ้ตอนนั้นไอ้นั่นก็ดำละ
อะไรครับ
ตา
ช่วงด้วย
<laughs> ทุกช่วงสัปดาห์ละ
ช่วง โอ้ แกหายเพลียอย่างช่วง หมีอะไรนอนตื่นขึ้นมางงเลยเอ๊ะทำไมเพลียจังเลย
ช่วงตอนนี้ กำลังจะดีใจมีอยู่บ้านใหม่ มีหิมะมีอะไรกันจะได้เพลิดเพลินเจริญด้วยกัน
ครับ
นะฮะ
โอ้โหหมียังมาโดนอีก แต่ช่วงแกคงสบายแล้วนะ
ทำไมฮะ
ร่างกายก็ฟื้นยังพี่ว่า
แกโดนไป
โดนดึง
โอ้ทีละกระป๋อง
โดนดึง
ทีละกระป๋อง
พี่ก็บอก โอ้ชีวิตหมี
อุดมสมบูรณ์เนี่ยแกกินดีอยู่ดี
ครับผมแกฉีดเชื้อหนูเข้าไปให้หลินหุ้ยมา
นะ ทำไมฮะ
ทำไมลูกออกมาเหมือนหนู ตัวแดง
พั
เหรอ
ฒนาการ
ฮะ
นี่ยังมีอีกตัวนึงนะ
มีก็
ยังไม่ออกมา
โอ้โห ทำไมมันอยู่นานจัง
รอครบเดือนเดี๋ยวคลอดอีก
เหรอ
นะ
วุ่นวายนะแล้วคนนี่นะ
นะ
พวกอย่างอื่นไม่ดูนะดูหมีกันอย่างเดียวเลยนะตอนนี้ดูหมีกันนะ
เลย
ครับผม
แกเห็นหมีไงแกชอบ
แกชอบไปดู
ก็ดูหมีไงเหมือนกัน
ไม่เกี่ยวอะไรกับหมูพี่ นี่ไปดูนี่ หมี
อะไรอ่ะ คนเห็นผี
นี่ดีกว่ากาลาติกอ
นะ คน